ด้วยนะครับ ขอสวัสดีอีกรอบนะครับตะเกียจะไม่ได้ยิน วันนี้ผมจะมาเล่น Free Fire นั่นเองนะครับ ตึงๆอะหุย ต้องบอกตามตรงนะครับ ผมเพิ่งมาเล่นครั้ง
It was a nightmare to be stuck on the island.
แรก วันนี้เลยครับ แม่ผมไม่ยอมให้
But also a good dream too, kinda.
โหลดสักทีเพิ่งมาได้โหลด
You know,
ต้องบอกเลยว่า
with her.
ตึงครับ ตึงครับขอต่อยนะครับขอต่อยนะครับตึง ต่อยให้ตายเลยครับ เฮ้ย ต้องไป ผมตั้งใจว่าจะไปลงที
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เขตนาซากิมั้งครับ เอ๊ะผมว่าผมลงไปหอนาฬิกาดีกว่า
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly.
นี่เท่ ป่ะ
I promise!
น่าจะไปถึงแบบเฉียดๆนะครับ มีคนไล่ผมเยอะเหมือนกันต้องไปให้ใกล้ตึกที่สุดครับ ได้ปืนละ เยี่ยม เยี่ยมเพื่อน ยิงขาครับ ข้าง
Double kill.
เยี่ยม
Triple kill.
ยิงไป ใช้ปืนเล็กก่อนนะครับ เผลอยิงซะงั้น มันใช้เป็นหมัดไปก่อนเลยกันจะได้ไม่เผลอ นี้ผมจะวิ่งไปตรงกลางนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่เจอใครนะครับ ผมรู้ตัวนะครับ ว่ามีใครสักคนอยู่ทางนั้น ใส่หัวคมๆครับ
Quadra kill.
ใส่หัวคมๆ
Dominating.
ว่ามันหลบเก่งใช่ไหม มันดันรู้ตัวดิว่ามี sniper ซุ่มมันอยู่จากทางไหนอะ ชี้ ยังนั่นเก่งแต่มันไม่รู้นะว่ายินอยู่
Unstoppable.
ฮึบ ตอนนี้ผมอยู่เขตแกนกลางแล้วนะครับ ซึ่งผมจำได้ว่าคฤหาสน์หลังนี้ของเยอะมาก ผมว่าผมใช้ AK ดีกว่า ตอนนี้ผมว่าจะมีผมสงสัยว่าจะมีใครมาสู้กับผมหรือเปล่า แต่เท่าที่ดูก็คงไม่ต้องลุ้นแล้วครับ มีครับ อยู่ไหน นี่คือปืนอะไร ไม่เคยใช้ น่าจะคล้ายๆ sniper ถ้าสังหรณ์ผมบอกว่าผมกำลังโดนคนหนึ่งซุ่มโจมตีอยู่ อยู่ทางเนี่ย นี่ก็ยิงอ๋อก็ยิง พยาบาลนะครับ
Rampage!
เท่าที่ดูก็เริ่มอยู่ริมแล้วนะคะ ย้ายไปกลางหน่อยดีกว่า มีใครกล้ายิงผม น่าจะต้องเริ่มดำเนินการแล้วครับ เรียกปุ่มอะไร เอาเถอะ ผมอยู่ใกล้กลางครับ ซึ่งคนที่ซุ่มเล็งผม มีสองคนอยู่ทางนี้ครับ นี่ครับ ใส่ไปคนหนึ่ง
Killing spree!
Killing spree! Killing spree!
ตะลุมบอลเลยครับ ตะลุมบอลเลย
Killing spree!
นี่เก็บเยอะๆ
Killing spree! Killing spree!
ผมโดนลุมกี่คนเนี่ย
Killing spree! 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 Killing spree!
คือตะกี้ตะลุมบอลหนักมากเลยครับ ผมโคตรโดนลุมเลยอะ
Killing spree! Killing spree!
ใครยิง ขอเวลาหน่อย ขอเวลาหน่อย ตะกี้ผมซื้อเวลาครับ ส่วนโดรนผมจะเก็บไว้ใช้ในศึกสุดท้าย ตอนนี้ผู้เล่นเหลือ3คนครับ ไม่รู้หนีไปอยู่ไหนกัน มีคนนึงอยู่ตรงนั้นครับ นี่ เอื้อผมตาย ผมโดนใครฆ่า อ๋อ ผมโดนหมอนี่มันยิงจากด้านบนเยอะเลยนี่เอง โอเคครับ ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ครับ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เจ็บใจว่ะ